ครับเพราะว่าเวลาบอกว่านโยบายนี้เป็นนโยบายรักษาทุกที่เนี่ยประชาชนคนไข้ก็คิดว่าไปที่ไหนก็ได้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยรัฐบาลก็โดยสปสชเองก็ออกมาพยายามสื่อสารให้กับประชาชนได้เข้าใจชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยรักษาที่ไหนก็ได้นี่คือเฉพาะหน่วยบริการปฐมภูมินะครับโดยล่าสุดก็มีการทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ออกมาก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการสื่อสารกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่ารักษาทุกที่เนี่ย
ครับ
ไปที่ไหนได้บ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารักษาทุกที่
ครับ
อย่างที่ประชาชนคาดหวังนะครับอย่างอันนี้คือเราก็จะเห็นเลยว่า artwork รูปแบบต่างๆก็จะมีการใช้โทนสีแดงให้พยายามให้ประชาชนเข้าใจว่านี่คือนโยบายที่มาจากพรรคเพื่อไทยนะครับโลโก้ที่คุณผู้ชมเห็นสามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยถ้าไปแปะอยู่ที่หน่วยบริการไหนก็นั่นจะหมายความว่าเข้าไปใช้บริการได้และในทางกลับกันก็คือว่าถ้าโรงพยาบาลไหนไม่ได้แปะโลโก้นี้ก็หมายความว่าเดินเข้าไปนี่ใช้งานไม่ได้นะครับก็มีการพูดถึงขั้นตอนการใช้สิทธิ์อย่างอันนี้อยากให้โฟกัสไปที่หน่วยบริการปฐมภูมิได้ทุกที่เนี่ยเขาจะแยกเลยนะครับว่ากทมจะไปได้แค่ศูนย์บริการสาธารณสุขแล้วก็คลินิกชุมชนอบอุ่นเท่านั้นถ้าจะไปโรงพยาบาลใหญ่กว่านี้จะต้องมีใบส่งตัวนะครับถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ระบุไปว่าจะไปสามารถใช้บริการที่รพสตสถานีอนามัยศูนย์สุขภาพชุมชนหรือว่าขยับไปโรงพยาบาลชุมชนหรือว่าโรงพยาบาลรัฐประจำอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดในสังกัดของสาธารณสุขเนี่ยสามารถที่จะใช้ นโยบายรักษาทุกที่ได้แต่ถ้าอะไรที่มันนอกเหนือไปกว่านี้ก็หมายความว่าอาจจะใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าที่ประชาสัมพันธ์ที่ประชาชนอาจจะคาดหวังว่ารักษาทุกที่ไปที่ไหนก็ได้นี่อาจจะไม่จริงนะครับ
ครับ